กำลังจะออกไปงานครับพี่น้องแต่ว่าฝนตกแรงคัก ติดฝนนะครับ ตอนนี้ติดฝนนะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ท่านกำลังรับชมช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ห้องพักใกล้ๆงานครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานฝนตกนะครับ แล้วก็สถานที่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องท่าแดดออกครับพี่น้อง แดดเราก็แอะ แดดเราก็ออกนะครับพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ เวทีตั้งแล้วนะครับ วันนี้แสดงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ หลังตลาดสดเทศบาล ตำบลหนองหงส์ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับปลาร้าแม่คูณนะครับ ของพ่อ พ่อใหญ่ซุปเปอร์ยาวเนาะครับเนาะ มาพักกันหลายคนครับพี่น้อง นะครับ เอาแดดออกแล้วพี่น้อง ต่อไปจะเป็นการตากชุด เปียกเบิดครับ ลังหัว ตากชุดอลังการมากเลยนะครับ เปียกเบิด ต้องซักครับ ซักแล้วก็เอามาตาก <coughs> ถือว่าตากเบิดเลยครับ ตึกเบิดซุลังเอาโลด เปียกเบิด นะครับ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ วันนี้น้องโซเฟีย น่าจะอยู่นะครับ น่าจะยังอยู่นะครับ น่าจะมาแน่นอนนะครับ น้องโซเฟีย ซูเปอร์เทนครับ ร่วมกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับปะทะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คืนนี้นะครับ พี่น้องที่เดินทางมาบ่ได้ครับก็พ้อกันในกลุ่มปิดเด้อครับเด้อ <coughs> จั่งใดแหน่น้อ ท้องฟ้า เอารู้สึกว่าปลอดโปร่งแล้วนะครับ ฟ้าเปิดแล้ว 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 แล้วจากงานมื้อนี้ครับพี่น้อง แล้วจากงานมื้อนี้ มื้ออื่นเราสิเดินทางไปเล่นอยู่ที่ บ้านผือนะครับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เด้อครับเด้อพี่น้องทางรัตนบุรี ทางสุรินทร์ ศรีสะเกษ พ้อกันมื้ออื่นเด้อครับเด้อ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอาชุดออกแดดก่อนพี่น้อง แดดมาแล้ว ถือว่าสะดวกสบายครับพี่น้อง พู้นไปข้างหลังแม่นเบิดครับ ทีมงานเราก็มาพักหลายคน หลายผู้หลายคนครับ อันนี้พี่สะสุสายใยนะครับ พี่ต้นก็อยู่นี่แต่ว่าพี่ต้นมี เอ่อ กลับบ้านด่วนนะครับ วันนี้อ้ายว่ามอบบ้าน ขอแสดงความดีใจกับพี่ต้นวิมลชัยนะครับ บ้านเสร็จแล้วนะครับ ครับ บ่ไกลงานครับพี่น้อง บ่ไกลงานครับ ย่างไปก็ฮอด ใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลงานนะครับ อันนี้คือหนองหงส์พี่น้อง ด้านหน้านี่คือหนองหงส์ครับ พื้นที่ ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง พื้นที่ใช้สอยพื้นที่ บางสร้างก็จะเคยมานะครับพี่น้อง อำเภอหนองหงส์ เดี๋ยวเข้าไปนะครับ เพื่อนรักรีสอร์ทนะครับในอาคาราคากะ กันเองครับพี่น้อง ราคากันเองนะครับ นะครับ หนองหงส์ครับพี่น้องอันนี้ โอ้ อากาศร่มเย็นมากเลย แต่มาปูสาดนอนจ้ะ งานเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เวทีเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ หลังตลาดสดเทศบาล นู้นนะครับ ตอนนี้กำลังกางเวทีแล้วนะครับพี่น้อง มื้อแลงผู้ใด อ่า ใกล้เด้อครับเด้อ มาพ้อกันอยู่ที่อำเภอหนองหงส์เด้อครับเด้อ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ นี่ครับพี่น้องคร่าวๆนะครับเนาะ หลังจากที่เราอยู่อำเภอหนองหงส์เป็นมื้อที่สองแล้วนะครับ เมื่อคืนทีมงานก็พักอยู่พักแรมอยู่ที่วัด วัด เอ่อ ตรงข้ามงานนะครับ วัดตรงข้ามตลาดเทศบาล ทีมงานก็พักอยู่หั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ย่างไปก็ฮอด ใกล้ๆนี่ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอฝากช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งให้นำแหน่นะครับ ถือว่า อัปคลิปขึ้นมันก็สิเห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง พ้อกัน มื้อแลงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ